การลื่นไหลของข้อมูลเนี่ย มีระหว่างการอ่าน การเขียน การพูดนะคะ หากอยากรู้ข้อมูล ต่อเนื่องของตัวเองเนี่ย ให้ใช้การอ่านค่ะ อ่านข้อมูลของตัวเองนะคะ ก็คืออ่านสิ่งที่ตัวเองเขียน อ่านสิ่งที่ตัวเองโพสต์ ซ้ำๆทบทวนทุกวันแบบตื่นมาก็ไม่ต้องอ่านข้อมูลใครอย่างเงี้ยค่ะ อ่านให้อ่านข้อมูลตัวเอง อ่านโพสต์เก่าๆที่ตัวเองโพสต์ใช่ไหมคะ หนึ่งเนี่ยเพื่อเรียนรู้อารมณ์ของตัวเองในตอนนั้นในระหว่างที่เราโพสต์ในตอนนั้นข้อความเก่าๆเวลาที่เราอ่านเนี่ยค่ะ เราก็จะทำให้เรารู้ว่า เอ๊ะ ในตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เราโพสต์มันมาจากความรู้จริงๆ หรือมันมาจากอารมณ์ อารมณ์และเป็นอารมณ์ยังไง เป็นความต้องการแบบไหน ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ตัวเอง เมื่อเรารู้ตัวเองแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้ นี่คืออย่างหนึ่งในการทบทวนตัวเองในการอ่านของตัวเองนะคะ ส่วนสองเนี่ยระหว่างที่อ่านเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลใหม่เข้ามา เป็นข้อมูลทางจิตวิญญาณของเราเอง จิตวิญญาณในตอนนั้นที่อยู่นำหน้าเราเป็นจิตวิญญาณแบบไหน เขาก็จะส่งข้อมูลแบบนั้นมาให้เรา เพื่อให้เราที่จะให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่โดยที่เราไม่ต้องไปอ่านจากใคร ให้เรารู้จากครูของตัวเองค่ะ คือแบบนี้ บางครั้งก็จะได้ยินเป็นเสียง มันอยู่ที่สภาวะของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยมาสอนอีกทีหนึ่งว่าเสียงมาจากอะไร มาจากทางไหนอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เมื่อเรารู้ต่อเนื่องเนี่ย มันก็คือการรู้ตัวเอง รู้เส้นทางของตัวเอง แล้วทีนี้ ก็จะพาเรา เราเนี่ยก็จะนำมาใช้ได้ มาใช้มาเลือกใช้ในการปฏิบัติสมาธิประจำวันได้ด้วยนะคะ สิ่งที่ เราอ่านจากข้อมูลของตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราบอกอยู่ตลอดว่า ให้รู้ตัวเอง วิธีนี้คือวิธีหนึ่งวิธี ถ้าเราตื่นมาปุ๊บ หรือว่ามาถึงเราไปอ่าน หน้าฟีดของคนอื่น เรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกอย่างมันก็จะเป็นความคิดของคนอื่นหมด ที่นำมาต่อยอดกับเรา บางทีอาจจะไม่ใช่ตัวเราแท้ๆ อาจจะไม่ใช่ จิตวิญญาณของเรา นี่คือวิธีอย่างหนึ่งที่จะเรียนรู้การ รู้วิธีการต่อเนื่องจากตัวเราเอง จากครูรู้เราเอง ก็คือการอ่านโพสต์ของตัวเราเอง ซ้ำๆทุกวันนะคะ การลื่นไหลของข้อมูลเนี่ยมันจะมีการอ่านการเขียนการพูด แต่ครั้งนี้มาพูดเรื่องการอ่านก่อน อ่านเนี่ยจะเป็นวิธีลื่นไหลข้อมูลที่ดีที่สุดค่ะ